สมัยตะกี้เนาะค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสิใช้ ตำเอาอั่นน้ำจากลำต้นจากใบนี่ล่ะค่ะรูดเอาใบ ไปตำ เด็กน้อยเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเพิ่นสิเอาไปโปกะหม่อมเด็กน้อยตำตำตำเอาน้ำแล้วเอาไปทากะหม่อมทาหัวเด็กน้อยไหมคะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะนี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งบอกถึงก็คือผักขวงนะคะหรือว่าสะเดาดินนั่นเองเนาะค่ะชื่อทั่วไปนะคะเอิ้นว่าสะเดาดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งนะคะเขาจะมีใบเรียวๆหน่อยๆพี่น้องลำต้นเป็นสีแดงอมน้ำตาลมีดอกเป็นสี เหลืองอมชมพูปนขาวนะคะพี่น้องซึ่งก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ จะเป็นใบดอกจะเป็นแดงๆน้อยๆค่ะพี่น้องจังซี่ค่ะ ค่ะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะซึ่งคนนี่แทบจะบ่รู้จักเลยล่ะอร่อยลั่นทุ่งว่า อ่าซึ่งสมุนไพรตัวนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณอีกแล้วค่ะพี่น้องเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้าง หายากเหมือนกันใกล้สูญพันธุ์ค่ะซึ่งเขาจะชอบเกิดตามดินซุ่มๆตามแหล่งน้ำเกิดทั่วทิพย์ทั่วแดนได้พี่น้องเนี่ยอันนี้คือกันสมุนไพรตัวนี้คือกันค่ะจะชอบเกิดอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนแต่ว่าซูมือนี่เริ่มสูญพันธุ์คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนจะบ่ค่อยรู้จักคือว่าไปนั่นล่ะค่ะรู้จักแต่ผู้เฒ่าสมัยโบราณเท่านั้นค่ะสมัยตะกี้เนาะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นสิใช้ ตำเอาอั่นน้ำจากลำต้นจากใบนี่ล่ะค่ะรูดเอาใบ ไปตำ เด็กน้อยเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเพิ่นสิเอาไปโปกะหม่อมเด็กน้อยตำตำตำเอาน้ำแล้วเอาไปทากะหม่อมทาหัวเด็กน้อยไหมคะพี่น้องทาดังแก้หวัดแก้ไอแก้ไข้พี่น้องเพิ่นเชื่อว่าเฮ็ดแล้วสิเซาจั่งซี้ไหมค่ะแต่ว่า ใช้แก้ไข้แก้หวัดแก้ไอเซาอีหลีเดะค่ะพี่น้องถ้าเด็กน้อยเพิ่นจะ ใช้วิธีแบบตำใส่กะหม่อมตำใส่หัวจั่งซี้ไหมคะพอกเอาทาเอาถ้าเป็นผู้ใหญ่เอาไปต้มกินน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด็กน้อยสิกินก็ได้แต่ว่ามันจะมีรสขมเย็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อสมุนไพรสูตรนี้ขวงหรือว่าสะเดาดินเขาจะมีรสชาติขมค่ะพี่น้องเวลากินก็จะยากจักหน่อยค่ะพี่น้อง อ่าก็คล้ายๆผักสะเดาบ้านเฮานั่นแหละค่ะพี่น้องอันนี้คือสะเดาดินเนาะค่ะเขาจะเกิด ตามไปเลยเด้อค่ะเป็นเขาเอิ้นว่าหยังอะพี่น้อง เกิด เกิดตามดินไปยาวไปเลยไหมค่ะอร่อยลั่นทุ่งอธิบายบ่ถูกยามจั่งซี้คิดบ่ออกค่ะสรรพคุณในมื้อนี้สะเดาดินหรือว่าผักขวงนะคะเขามีประโยชน์ในด้านรักษาโรคด้านใดแน่ว่าติค่ะพี่น้อง อะไรอย่างค่ะแก้ไข้แก้ไอแก้หวัดเนาะค่ะยังซอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอกโรคผิวหนังไผเป็นผดผื่นคันโรคผิวหนังสามารถตำเอาน้ำของใบเขาค่ะไปพอกบริเวณนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรายังซอยเด้อค่ะ บำรุงน้ำดีเด้อพี่น้องเด้อน้ำดีบ่ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องเขาจะซอยไปบำรุงน้ำดีในร่างกายของเฮาค่ะพี่น้องนอกจากเขาจะบำรุงน้ำดีแล้วเขายังซอยเนาะค่ะเป็นยาดับร้อนเด้อค่ะอ่าเขาจะซอยแก้ อ่า ดับร้อนแก้กระหายน้ำจังซี่ไหมคะ ดับร้อนกระหายน้ำแก้ร้อนในกระหายน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการเฮ็ดสมุนไพรให้พี่น้องเฮ็ดจังซี่ค่ะ ให้พี่น้องเด้อค่ะรูดเอาแตะใบของเขาเด้อค่ะพี่น้องนี่รูดจังซี่ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะรูดเอาตั้งแต่ใบของเขาจังซี่ รูดจังซี่เด้อค่ะ รูดเอาแบบนี้ใส่ประมาณ อ่าถ้าพี่น้องเอาไปตากแห้งเนาะค่ะแนะนำว่าให้เอาหยุมมือนึงจังซี่เอาลงไปในแก้วเติมน้ำร้อนลงไปเต็มแก้วทิ้งไว้ห้าถึงสิบนาทีแล้วจิบกินอุ่นๆค่ะแต่ถ้าไผอยากต้มสดก็ได้ต้มแห้งก็ได้ก็คือถ้าต้มสดอยากได้หลายก็คือหนึ่งกำมือแน่นๆค่ะพี่น้องหนึ่งกำมือแน่นๆต้มในน้ำลิตรหนึ่งต้มเดือดปิดแก๊สกินเช้าแลงก่อนอาหารสิบห้านาทีคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องต้องกินต่อเนื่องเด้อค่ะอร่อยลั่นทุ่งแนะนำว่าสองอาทิตย์ขึ้นไปเด้อค่ะอย่างต่ำให้กินสองอาทิตย์ค่ะพี่น้องก็จะซอยในเรื่องต่างๆสรรพคุณต่างๆที่อร่อยลั่นทุ่งบอกไปนะคะแต่ถ้านะคะผู้ใดนะคะที่เป็นเด็กน้อยไข้ก็ให้เฮ็ดตำเอาน้ำมันยาจากสะเดาดินนะคะไปโปะบริเวณอ่ะกระหม่อมเด็กน้อยแก้ไข้แก้หวัดแก้ไอเด้อค่ะสามารถซอยได้ค่ะหรือว่าจะให้เขากินน้ำจักน้อยก็ดีค่ะพี่น้องถ้าเป็นเด็กน้อยให้พี่น้องกินจังซี่เด้อค่ะให้กินประมาณ
ถ้าเด็กน้อย
ถ้าเด็กน้อยไข้ถ้าบ่โปะกระงอม ค่ะบ่โปะกระหม่อมให้พี่น้องให้เขากินหนึ่งช้อนชาวันละสองครั้งก่อนอาหารสิบห้านาทีแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ให้กินครั้งละหนึ่งเป๊กเหล้าวันละสองครั้งเช้าเย็นก่อนอาหารสิบห้านาทีกินต่อเนื่องสิบสี่วันเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ถ้าเป็นโรคอื่นนี่สิบสี่วันทันไข้คันไอนี่บ่เกิน สามถึงห้ามื้อเซาค่ะพี่น้องให้กินแบบนั้นเด้อค่ะผู้ใหญ่เด้อเป๊กเหล้าหนึ่งก็พอค่ะค่ะเด็กน้อยก็คือซ้อนซ่าซ้อนซ้อนยานั่นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะสะเดาดินจะบ่มีสรรพคุณมากมายอิหยังมากมายปานนั้นแต่ว่าเขาจะเริ่มหายากค่ะเดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิขอบอกเป็นภาษากลางอีกรอบนึงค่ะค่ะวันนี้นะคะอร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเรียกว่า
สวัสดีค่ะ
สะเดาดินหรือว่าขวงนะคะซึ่งมีชื่อเรียกแบบเป็นทางการหรือว่าชื่อเรียกทั่วไปว่า สะเดาดินนะคะ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าขวงก็ได้ค่ะ อ่าเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเรียวยาวเล็กๆประมาณนี้ค่ะลำต้นมีสีแดงอมน้ำตาล ถ้าแก่แล้วนะคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนมีดอกด้วยนะคะ ค่ะสรรพคุณของเขานะคะก็จะช่วยในเรื่องแก้ไข้แก้หวัดแก้ไอทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้ได้ค่ะบำรุงน้ำดี แก้โรคผิวหนังต่างๆนะคะสามารถใช้ได้ วิธีการแก้ไข้ในเด็กจะใช้ตำเอาน้ำจากใบของ สะเดาดิน ไปทาบริเวณ บริเวณหน้าผากบริเวณนี้ค่ะภาษาอีสานเอิ้นว่ากระหม่อมนะคะค่ะซึ่งจะทำให้เด็กนะคะหายจากอาการเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนะคะแต่ถ้าเป็นไข้นะคะเด็กให้กินครั้งละหนึ่งช้อนชาสองเวลาก่อนอาหารสิบห้านาทีถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะครั้งละหนึ่งเป๊กเหล้าก่อนอาหารสองวันละสองครั้งเหมือนกันค่ะ ถ้าจะกินบำรุงน้ำดีนะคะ หรือว่าบำรุงร่างกายให้กิน สิบสี่ วันนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน นอกจากนั้นนะคะ สมุนไพรสะเดาดินตัวนี้ยังเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกายอีกด้วยค่ะ ในสมัยโบราณ ปู่ย่าตายายเขาจะใช้สมุนไพรตัวนี้ค่ะ สะเดาดินเป็นสมุนไพรรักษาโรคบำรุงร่างกาย แล้วก็ป้องกันอาการไข้หวัดและก็ไอได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกับบ่มีหยังมากมายนะคะกะตามสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าเลยสะเดาดินซุมื้อนี้ก็เริ่มค่อนข้างหายากคือเก่าค่ะพี่น้องสมุนไพรแต่ละอย่างที่อร่อยลั่นทุ่งนำมาแนะนำหรือว่าเอามานำให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อนี่จะเป็นสมุนไพรค่อนข้างหายากแล้วก็เริ่มสูญพันธุ์ค่ะ
ค่ะพี่น้อง
จังสะเดาดินนี่อร่อยลั่นทุ่งเห็นเกิดเด้อค่ะที่ใดมานี่เกิดอยู่ข้างกำแพงเฮียนของยาค่ะ ซึ่งหม่องที่เกิดก็คือจะเป็นหู้หน่อยๆของกำแพงที่แตกแล้วมีดินอยู่ในหันไหมคะอยู่ในก้อนอิฐไหมแล้วเขาจะเกิดอยู่หันย้อนลงมาถนนเหลียวเห็นก็เลยขอเพิ่นก็เลยเอามาค่ะพี่น้องซึ่งค่อนข้างหายากเลยบ่มีเลยค่ะพี่น้องแถวบริเวณป่าทึบป่ารกร้างนี่หาบ่พอจะเกิดในที่ลุ่มชื้นเท่านั้นเขามักแสงแดดด้วยค่ะนี่แต่ก็ชอบแสงแดดนะถ้ามีแดดมีน้ำมีฝนนี่เขาจะเกิดด้วยค่ะหน้าฝนนี่เขาจะเกิดค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องให้พี่น้องนะคะเฮ็ดตามสูตรเลยสมุนไพรตัวนี้เริ่มหายากถ้าไผอยากเอาไปปลูกไผพอเนาะค่ะก็ให้เอาไปขยายพันธุ์ไว้อีกคือเก่าค่ะเขาจังสิบ่ได้สูญพันธุ์เนาะค่ะสมุนไพรในในบ้านเฮานี่บ่อึดบ่อยากค่ะผิดแต่ว่าคนสิฮู้จักบ่ก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนฮู้จักก็ดีไปบ่ฮู้จักก็คือหลกถิ่มคือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคันว่าคลิปนี้มีประโยชน์กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งไว้ในเด้อค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้อง